ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆด้วยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของโมโคร่างสองนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือพี่จะมารายงานกิจกรรมล่วงหน้าที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น skin ปืนหรือว่าชุดฟรีๆนะครับน้องๆที่จะมาแจกนั่นเองนะครับเนาะวันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆมีครบในคลิปเดียวเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่ดูคลิปนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับน้องๆเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่จะมาบอกเลยนะครับน้องๆว่าสายฟรีได้อะไรบ้างแล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะเข้ามานะครับเนาะสำหรับสายเติมนะครับจะได้เติมเล่นอะไรบ้างเลยนะครับเนาะมีครบในคลิปเดียวจริงๆนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรจากพี่นะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆก็คือถ้ามีคนดูคลิปนี้นะครับเนาะถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอล็อกอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะก็รับง่ายๆกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครจากพี่หรือว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับน้องๆพี่ขอสักห้าร้อยไลค์ละกันนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับก็สามารถลงไปกดกันได้นะครับเนาะถ้าโดนใจคลิปนี้นะครับหรือว่าชอบนั่นเองนะครับน้องๆมาน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะพี่ขอย้ายเซิร์ฟแป๊บนึงนะครับน้องๆตอนนี้นะครับน้องๆพี่ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับเนาะก็คือเป็นเซิร์ฟอินโดนะครับตอนนี้ก็คือนี่เลยนะครับน้องๆกิจกรรมเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะก็น่าเล่นมากๆเลยนะครับน้องๆก็คือมีเวกเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆสุดมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับเวกเตอร์ตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นเวกเตอร์น้ำแข็งกับลาวานั่นเองนะครับน้องๆก็คือสวยมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆเพิ่ม damage ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆส่วนลูกเล่นนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็คือเลือกออกก่อนสองอันนะครับเนาะแล้วก็เริ่มต้นอยู่ที่เก้าเพชรเองนะครับน้องๆเราก็พี่จะมาสุ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่มีเพชรนะครับน้องๆก็คือสามร้อยสามสิบเพชรเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับน้องว่าสามร้อยสามสิบเพชรนะครับจะออกหรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเลือกออกก่อนสองอันแล้วก็เราสามารถสุ่มได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือไปเลยนะครับเนาะครั้งแรกได้เลยหรือเปล่านะครับน้องๆได้เลยหรือเปล่านะครับโอ้โหไม่ได้นะครับน้องๆได้เป็นทางด้านของบัตรเพชรมานะครับเนาะยี่สิบเก้าเพชรต่อมานะครับน้องๆได้เลยหรือเปล่านะครับสำหรับกล่องที่สองนั่นเองนะครับน้องๆอื้อหือเกือบไปแล้วนะครับน้องๆได้เป็น เอ็ม พี มานะครับเนาะแล้วก็กล่องที่สามนะครับน้องๆสี่สิบเก้าเพชรนะครับเนาะเราจะได้อยู่ที่กล่องที่สามเลยหรือเปล่านะครับน้องๆได้เลยหรือเปล่านะครับไม่ได้นะครับน้องๆก็คือเก้าสิบเก้าเพชรนะครับต้องมาแล้วนะครับน้องๆได้เลยหรือเปล่านะครับสำหรับเก้าสิบเก้าเพชรนะครับน้องๆออกเลยหรือเปล่านะครับโอ้โหออกยากอยู่นะครับน้องๆก็คือสามร้อยเพชรนะครับเนาะไม่ได้เลยนะครับน้องๆครั้งต่อไปนะครับเก้าสิบเก้าเพชรนะครับน้องๆได้เลยหรือเปล่านะครับ โอ้โหไม่ได้นะครับน้องๆเป็นทางด้านของลูกซองควงตัวนี้มานะครับเนาะแล้วก็เพชรพี่นะครับน้องๆก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่ก็สุ่มคร่าวๆให้ดูประมาณนี้นะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือจะมีปืนตัวใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของปืนฮิวนะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของปืนตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะปืนฮิวนะครับน้องๆสามารถยิงได้นะครับเนาะเป็น snipe ในอันเดียวกันเลยนะครับน้องๆเป็น snipe ได้แล้วก็เป็นปืนฮิวได้ในอันเดียวกันเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นปืน snipe ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตในเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆน่าจับตาดูมากนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้มีปืนตัวใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะแล้วก็ไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆจะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็เป็นสัตว์เลี้ยงกระต่ายตัวนี้เลยนะครับน้องๆโคตรโกงเลยนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โมโคร่างสองนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือไซส์เพียงหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็รับไปเลยสำหรับโมโคร่างสองตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็รับกันได้ทุกคนรับกันได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะวันนี้ก็สามารถรับได้แล้วนะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมโมโคนั่นเองนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของตัวละครนะครับที่แบบว่า skill ของมันนะครับโหดมากๆเลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสามารถ heal ตัวเองได้นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆก็คือ heal เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับน้องๆก็คือรอได้เลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้หรือว่าตัวละครตัวนี้นะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นตัวละครตัวใหม่นะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาแพ็คคู่กันเลยนะครับน้องๆจะอัปเดตเข้ามาสองตัวละครนะครับเนาะแต่ไม่รู้นะครับน้องๆว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้ จี เอ็ม ก็ยังไม่ได้แจ้งมานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแต่ที่แน่ๆนะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟของเรานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วเราก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับที่อัพเลเวลได้ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเลเวลที่เจ็ดนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นหน้าคาบุกิแบบนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็เวลาเรียกปืนมานะครับน้องๆก็สวยมากๆหรือว่าโหดมากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คือใช้ไว้ไป act สาวได้เลยนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟของเรานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์การยิงนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆเราก็นี่เลยสำหรับตัวเต็มของมันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสุดจัดๆเลยนะครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับวันไหนที่มันอัปเดตเข้ามานะครับพี่ก็จะเอาเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆเราก็สิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับน้องๆก็จะเป็นทางด้านของ ice wall นะครับเนาะก็เป็น ice wall ตัวนี้นะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะตอนนี้ยังไม่มีการเปิดตัวนะครับน้องๆแต่ ice wall ตัวนี้นะครับอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ชุดที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็มีประมาณนี้นะครับเนาะก็คือ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็คือมีทางด้านของชุดผู้ชายนะครับเนาะแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับน้องๆประมาณสี่หรือห้าชุดเท่านั้นนะครับน้องๆแต่ที่หลักๆเลยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายทางด้านของชุดผู้ชายนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ชุดในนี้นะครับเนาะก็มาแจกฟรีด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องชุดที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาทั้งหมดนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าดูแล้วชอบชุดไหนนะครับน้องๆก็จองกันไว้ได้เลยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาทุกชุดแน่นอนนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดที่พี่ขึ้นให้ดูตอนนี้นะครับน้องๆแล้วก็สำหรับ skin ปืนที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันแรกนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ skin ปืน เอ ยู จี นะครับเนาะที่จะมาแจกฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็สามารถรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับน้องๆก็จะเป็นทางด้านของ เอ็ม โฟร์ นะครับเนาะที่จะแบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็อันที่สามนะครับเนาะจะเป็นไม้เบสบอลตัวใหม่นะครับน้องๆแล้วก็อันที่สี่นะครับเนาะจะเป็นปืนตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็น skin ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็กอซ่านะครับน้องๆจะมี skin ปืนตัวใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนแบ็กนัมนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของคาตานะตัวใหม่นะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็จะมีไม้เบสบอลเข้ามาด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสกาด้วยนะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็คือสกาตัวนี้นะครับน้องๆจะมาแจกฟรีๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็ เอ ดับเบิลยู นะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็เป็น skin แบบว่าเข้ามาทางด้านของวงล้อนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆเป็น skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ เอ ดับเบิลยู นะครับน้องๆอัปเดตเข้ามาถึงสอง skin เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสาย เอ ดับเบิลยู นะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะอันที่พี่เอาขึ้นมาให้ดูตอนนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับพี่บอกเลยสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายเติมนะครับเนาะก็เตรียมเงินหรือว่าเตรียมเพชรรอได้เลยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนั่นเองนะครับน้องๆเราก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าว่ายน้ำนะครับน้องๆต่อจากนี้นะครับเนาะจะไม่ได้ว่ายน้ำอีกต่อไปแล้วนะครับน้องๆก็คือเกม Free Fire ของเรานะครับจะมีเรือตัวใหม่นะครับน้องก็เป็นทางด้านของเรือโจรสลัดตัวนี้นะครับน้องๆจะได้อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะต่อจากนี้ไปนะครับน้องๆก็คือเราจะไม่ได้ว่ายน้ำอีกต่อไปแล้วนะครับเนาะเรือตัวนี้นะครับน้องๆอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราก็สามารถขี่เรือตัวนี้นะครับเนาะข้ามน้ำได้เลยนั่นเองนะครับน้องๆเออก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นเรือโจรสลัดแบบนี้เลยนะครับเนาะสามารถขึ้นได้ยกตี้เลยนะครับน้องๆขึ้นได้ทุกคนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับเรือตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่พี่รายงานมาวันนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า อยากได้อะไรนะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็คือพี่มารายงานกิจกรรมล่วงหน้าเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้อะไรก็ขอกันมาได้นะครับเนาะอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะถ้าไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย